สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหจะได้ มูฟออน นะครับผีแดงแมนยูเนี่ยแจ้งกับต่างดาวบาร์เซโลนาครับขอข้อสรุปดีลของเฟรงกี้เดยองภายในวันศุกร์นี้แล้วนะครับ รายงานจากอังกฤษครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการแจ้งกับบาร์เซโลนาครับว่าต้องการได้ข้อสรุปดีลของเฟรงกี้เดยองภายในวันศุกร์นี้นะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับแต่พวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถเจรจากับต่างดาวได้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมีข่าวอยู่เรื่อยๆครับว่าตัวนักเตะเองเนี่ยไม่อยากย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูแม้สักนิดนะครับ อย่างไรก็ตามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ มูฟออน ครับและเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับมีภาพของริชาร์ดอาโนแล้วก็จอห์นเมอร์ทับครับสองผู้บริหารของแมนยูเนี่ยเดินทางไปที่บาร์เซโลนาพร้อมกับรายงานว่าทั้งคู่ไปที่นั่นเพราะเจรจากับบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนานะครับ ล่าสุดครับทอล์กสปอร์ตในรายงานตามแหล่งข่าวนะว่าแมนยูเนี่ยได้มีการแจ้งกับทีมดังลาลิก้าอย่างบาร์ซ่าเนี่ยว่าพวกเขาต้องการได้ข้อสรุปของดีลเฟรงกี้เดยองภายในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับ เฟรงกี้เดยองเนี่ยเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และเขาเองครับเพิ่งกลับมารายงานตัวซ้อมปรีซีซั่นกับทีมด้วยนะครับสำหรับเฟรงกี้เดยองส่วนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยครับเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ออสเตรเลียกับเมลเบิร์นซิตี้ในอีกสามวันให้หลังนี้นะครับก็เหมือนว่าต่างดาวบาร์เซโลนากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คือว่าแมนยูเนี่ยอยากได้ข้อสรุปแล้วว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยจะเอายังไงนะให้มันจบภายในวันศุกร์นี้จะมาหรือไม่มาอะไรประมาณนั้นแล้วก็เหมือนว่าริชาร์ดอาโนครับผู้บริหารของแมนยูเนี่ยบุกไปถึงบาร์เซโลนาครับเพื่อไปคุยกับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเรื่องดีลของเฟรงกี้เดยองว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนั้นทุกคนคิดเห็นเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ